ในโลนีหดหาดได้เอลรักได้ทันทีและทุกคนบนโลกนี้คงต้องยต้เสียน้าตาขอคุณ สามสองหนึ่งสวัสดีครับ Welcome to t ี t with Funday in Bangkok โอ้เป็นไงทุกคนสองโชว์แรกเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับเป็นไง เท้าไฟไหมโหเอ้นี่มันแบบสเต็ปอย่ามาเล่นกับไฟอ๋อออกมาแบบี้เยอะเยอะ some some tissue you know for s w o k e อ๋าอะไรมามีกินละนี่นะฮู้ยนั้นโอ้ยมีมีดอกเก๊กตัวน้ำเกวยกันนะโอ้เก๊กฮวย ว้าวดิฉันชอบแบบผ้าของเจ<ก>้ดังเจ้ถวยนี่น่ากินจริงๆนี่นะครับระหว่างทำก็อธิบายไปด้วยแล้วกันอธิบาย,ยนะคะอ่ะเป็นเป็นยังไงดีสั่งคนตัวนี้ผมเลือกตรงนี้เป็นดอกใหญ่ตรงนี้ครับก็จะเหมือนแบบเป็นจงกับดังนะครับผมที่ตรงนี้นะโอเคแล้วตรงนี้ก็คือทุกคนนะครับโอ้ลายรองรองพวกเราไว้นะครับผมใช่ก็จะมีหัวจงที่ทำก็มีประวัติ เย่า <Yeah. S 2> ของผมนะนี่อ่ายกตัวอย่างครับผมของผมการันตีได้เลยว่าแต่ละกระถางเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอน่ะไม่ได้ว่าเพิ่มเมือนการาไม่ได้เหมือนกันแบบมันจะมีความยูนิคในตัวมันโอเคอ่าอย่างอันนี้ครับผมมีดอกอัญมณ์สองสองเรียกว่าอะไรนะสองสองอันอ่าสองอันเพื่อเป็นแบบเรียกว่าแบบเป็นตัวแทนอ่ะจริงๆก็คอนเซปต์คล้ายกันตัวแทน จุงเงนดันนะครับผมซึ่งแบบมันเป็นแบบเรียกว่าซันฟลาวเวอร์เนี่ยจะหันไปหาพระอาทิตย์ตลอดเพราะมันจะเป็นซันฟลาวเวอร์มันเนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะมันจะแบบสดใสมีเอเนจีอย่างด้อมเราเลยเนี่ยโอ้โหสีเหลืองเต็มไปหมดก็ต้องเอาอันนี้เลยอย่างสีเหลืองเนี่ยไงครับ yellow ไม่ตอบไหมอะไรนะครับอย่างมีดกีโตเออกีโตบนวาราที่ทังสเก็บมันไว